อ่าสวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่องการ์ดนั่นเองนะครับ คือช่วงนี้ครับมีหลาย ๆ คนนะครับ เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ถามว่าอ่าการ์ดเนี่ยมันใส่ยังไงนะครับผมอ่าบางคนไม่รู้จริง ๆ นะครับ ผมเราก็อ่าต้องสอนเขานิดนึงนะครับผมก็คือการ์ดเนี่ยอ่าเล่าก่อนว่าในเกม Ragnarok เนี่ยระบบการ์ดเนี่ยเป็นระบบค่อนข้างจะทำให้เกมแตกต่างจากเกมอื่นนะครับเพราะ เพราะ อ่าของเหมือนกันแต่ใส่การ์ดไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็ทำให้คุณสมบัติมันแตกต่างกันไปเลยนะครับผมอย่าง อ่าใส่ของเหมือนกันแต่การ์ดคนละชุดใช่ไหมครับผมแล้วทำให้คนสองคนเนี่ยมันฉีกกันไปคนละแนวได้เลยนะครับผม อ่าดูตัวอย่างง่ายๆนะครับ จากอาวุธนะครับ เดี๋ยวหาเหยื่อแถวนี้ก่อนนะครับ ไหนว่าเอาอาวุธมาสิ ไม่มีอาวุธใส่การ์ดเลยอ่าอ่าสมมุติอันนี้เป็นกาต้านะครับ ใส่สอง ใส่งูดำกับหมีดำนะครับผมนี่ครับจะเห็นว่า อ่า แต่ละการ์ดแต่ละใบเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติของตัวเองนะครับ อย่างหมีดำเนี่ย Attack บวกสามสิบใช่ไหมครับ เอาไว้ใส่กับอาวุธนะครับผมแล้วก็ อ่าไซวันเดอร์เนี่ย มันจะทำให้สามารถ double attack ได้นะครับ เมื่อใช้อาวุธประเภทอะไรก็ตามนะครับผม นี่ครับ มันก็ทำให้แนวการเล่นเนี่ยแตกต่างไปจากเดิมเลยนะครับผม อ่า ส่วน มีหลาย ๆ คนสงสัยว่าการ์ดเนี่ยดูยังไงว่ามันใส่กับอะไรใช่ไหมครับผมอ่าเวลาเราสมมุติเราไปหาได้การ์ดมาหนึ่งอันนะครับผม นี่ปุ๊บ ไหนว่าอ่านี่อันนี้แล้วกันสักใบหนึ่งนะครับ คลิกขวานะครับ คลิกขวาที่การ์ดนั้นนะครับผมมันจะขึ้น เป็นรายละเอียดของการ์ดแบบนี้นะครับผมอ่ามันจะมีสามส่วนสองส่วนก็คือส่วนอันนี้ที่เขียนว่ามองนะครับ ก็เป็นรูปของการ์ดนะครับผม อ่าส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเป็นพวกรายละเอียดนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับผมว่าอย่างอันนี้เขียนว่า clock card ถ้ามีโอกาสไล่เลเวลสามการ์ดเมื่อผู้ใช้ได้รับ physical damage นะครับผมก็คือเหมือนโดนโจมตีแล้วได้อ่ามีโอกาสไล่การ์ดขึ้นมานะครับ ถ้าผู้ใช้เลเวลสิบก็มีจะไล่เลเวลสิบแทนนะครับ และมันก็บอกว่าเป็นประเภทการ์ดนะครับ ใช้กับ armor ก็คือพวกชุดเกราะนะครับผมน้ำหนักหนึ่งนะฮะ อ่าส่วนอีกอันนึง เราสามารถคลิกดูได้เรื่อยๆนะครับ ว่าการ์ดอะไรก็ตามนะครับ นี่อันนี้ก็เหมือนการใช้กับ armor นะครับผม นี่เราอยากดูการ์ดอะไรก็ไปคลิกดูครับ อันนี้คือใช้กับ accessory ก็คือเครื่องประดับนะครับผม อ่าสำหรับอุปกรณ์ที่ใส่การ์ดแล้วนะครับ เราสามารถคลิกขวาดูที่อุปกรณ์ได้นะครับผม แล้วจะมีตรงด้านล่างเห็นไหมครับ จะมีช่องอยู่สี่ช่องนะครับ อ่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เครื่องป้องกันเนี่ย จะมีแค่ศูนย์หรือหนึ่งสล็อตเท่านั้นนะครับ ไม่มีสองแน่นอนนะฮะ เราก็ดูได้นะครับผมอ่าเดี๋ยวหาอันที่มันมีรูให้ก่อนอ่าอันนี้อันนี้คือ มันมีช่องนะครับ เราสามารถใส่การ์ดได้นะครับ อันนี้คือช่องโล่งๆตรงนี้ครับ นี่ช่องเปล่าๆหนึ่งอันเนี่ย แต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ คือมาโดนใส่การ์ดไปแล้วนะครับ เราไม่สามารถใส่การ์ดทับเข้าไปได้นะครับผม นี่ครับ อันนี้อ่า อย่างที่บอกนะครับว่าเมื่อเรามีไอ้อันนี้อยู่เนี่ยครับ เราสามารถใส่การ์ดเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ อ่าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของอาวุธใช่ไหมครับผมอาวุธเนี่ย ไหนว่า อาวุธนี่มันแล้วแต่อุปกรณ์นะครับ ว่าจะใส่การ์ดได้กี่อันนะครับ ดูได้จากช่องว่างๆนะครับ ผมถ้า ถ้ามีแบบการ์ดสามใบอย่างนี้ก็คือใส่ได้สามบะสามช่องนะครับ แต่อันนี้มาใส่การ์ดไปแล้วนะฮะ เราก็ดูได้จากสีตรงช่องจุดๆๆช่องการ์ดด้านล่างนี้นะครับ ว่าอาวุธนี้ได้ใส่การ์ดไปหรือยังนะครับ แล้วว่าใส่ไปแล้วกี่ใบอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งอาวุธแต่ละประเภทก็จะใส่การ์ดได้แตกต่างกันนะครับ นี่ครับ อ่า หรือบางอันก็ใส่ไม่ได้เลยก็มีนะครับ อย่างเช่นอาวุธธาตุอะไรอย่างนี้ครับแล้ว ถ้าเป็นอาวุธจาก เอ็น พี ซี ก็ยังมีบอกนะครับผม แต่มันจะเป็นรูตันนะครับ แล้วแต่อุปกรณ์เหมือนกันนะครับ มันไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เรื่องของอาวุธนะฮะ ต้องไปดูพวก database เอาเองนะครับ ว่าอันนี้มาสูงสุดได้ใส่ได้กี่ใบนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีดูคร่าวๆนะครับว่า อ่า การ์ดนี้ใช้กับอะไรนะครับผม ใช้อุปกรณ์ส่วนไหนนะครับ ใช้อาวุธ ใช้กับเครื่องป้องกันโล่หมวกอะไรพวกนี้นะฮะ แล้วก็มาดูว่าอาวุธนั้นใส่การ์ดหรือยังนะครับ ใส่การ์ดได้กี่ใบนะครับผม อ่า เพราะราคาของอาวุธนี้มันก็แปรผันตามช่องของการ์ดด้วยนะครับ ยิ่งช่อง อ่า ถ้าเป็นอาวุธเลเวลสูงตีแรงๆเนี่ย การ์ดมีสักใบสองใบนี่ก็ถือว่าโหดแล้วนะครับ แต่ถ้าอาวุธเลเวลน้อยๆ attack น้อยๆนะครับ มีสี่ใบมันก็ใส่การ์ดไปก็ไม่ค่อยได้แรงอะไรมากนะครับ ยกเว้นแต่เป็นแบบคลาสสิกนะครับ ซึ่งอันนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม อ่า โอเคครับ ก็อันนี้เป็นคร่าวๆนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีใส่การ์ดกันนะครับ ก็วิธีใส่การ์ดเนี่ยเราก็ต้องมีการ์ดอยู่ในตัวก่อน อันนี้ผมเป็นบาโฟจูเนียร์นะครับผม นี่น่ารักเชียวนะฮะ การ์ดใบนี้นะครับ ใส่กับนี่ครับ garment ก็คือเครื่อง อ่าผ้าคลุม ผ้าคลุมนะครับ เราก็ไปหาผ้าคลุมมาหนึ่งอันนะครับ ผมเอา hood รูมานะฮะ นี่ครับ มันก็บอกว่าประเภทนี่ garment เนี่ยครับ แล้วก็มีช่องใส่การ์ดหนึ่งอันนะครับผม นี่ เราก็จะมาทำการใส่การ์ดกันนะครับผม โอเค ก็ อ่า อย่างที่บอกครับว่าเอาการ์ดกับอุปกรณ์ที่จะใส่การ์ดไว้ในตัวของเรานะครับผม นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแป๊บหนึ่งถ่ายรูปก่อนนะฮะ อ่า จากนั้น จากนั้นก็ดับเบิลคลิกที่การ์ดนะครับผมปึ๊บ แล้วมันจะมีให้เลือกอุปกรณ์นะครับว่า อ่า การ์ดใบนี้สามารถใส่กับอะไรได้บ้างนะครับ มันจะเอาของที่ไม่มีสล็อตมานะฮะ มันจะแบบ มันจะไปเลือกเอาอันที่สล็อตว่างๆขึ้นมาโชว์นะครับผม เราสามารถกดเลือกปุ๊บ แล้วกดตกลงได้เลยนะครับ ยกเลิกก็ไม่เสียการ์ดนะครับ เราสามารถยกเลิกได้นะครับ ถ้าเราแบบเผลอกดผิดหรืออะไรนะครับผม นี่ครับ แต่ผมจะใส่ปุ๊บผมก็เลือกใช่ไหมครับ แล้วกดตกลงนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าการ์ดของเราจะหายไปนะครับ แล้วชื่อของไอเทมจะเปลี่ยนไปครับ เมื่อกี้จากเป็น Hood เฉยๆนะครับ กลายเป็น Hood of Rogue นะครับผม ก็จะมีช่องที่เคยว่างเปล่าก็จะมีการ์ด อ่า บาโฟจูเนียร์เข้ามาใส่แล้วนะครับผม นี่ครับ เวลาใส่นะครับ ก็เหมือนใส่ไอเทมทั่วไปนะครับ ไอเทมการ์ด เราก็จะได้คุณสมบัติของการ์ดนั้นเข้ามาในตัวนะครับผม อ่า แบบนี้นะครับ เอจิผมเพิ่มขึ้นนะครับ จากการ์ดบัฟโฟจูเนียนะฮะ ก็ อ่า อันนี้ก็เป็นวิธีการใส่การ์ดคร่าวๆนะครับ มันมีวิธีเดียวแหละ ก็คือ double click นะครับ แล้วก็เลือกว่าเราจะใส่อะไรนะครับผม อ่า อีกอย่างหนึ่งก็คือการ์ดใส่แล้วถอดไม่ได้นะครับผม ดังนั้นเวลาเราจะใส่ก็ควรคิดให้ดีๆก่อนนะครับว่า อ่า จะใส่อันนี้ใช่ไหมนะครับ มีคนแบบบางคนนี่เมาเมามึนๆนะครับ ง่วงนอนนะครับ double click เอาการ์ดกระหลัวไปใส่ของแพงนี่ก็ร้องห่มร้องไห้กันเลยเป็นแถวนะครับ เพราะบางอย่างเนี่ย ของบางอย่างเนี่ยถ้าใส่การ์ดถูกมันโคตรแพงนะครับ แต่ถ้าใส่การ์ดผิดเนี่ยมันเหมือนขยะเลยนะครับผม ไอเทมแบบลดค่าไปมากเลยนะฮะ ก็ ก็เป็นอีกเรื่องนึงนะครับ ที่แบบว่าต้องใช้ประสบการณ์นิดนึงครับ คือตอนเล่นแรกๆผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าการ์ดอะไรดีการ์ดอะไรไม่ดีนะครับ ก็เล่นไปสักพักก็ดูว่าแบบเออ อันไหนมันแพง อันไหนมันถูก อันไหนมันทำอะไรได้นะครับ เราก็จะพอเดาๆราคาได้บ้างนะครับ หรือถ้าไม่งั้นก็คืออาศัยเดินตลาดบ่อยๆนะครับผม เดินในมอลล็อกนะครับ เปิดร้านนู้นร้านนี้ดูไปเรื่อยนะครับ เราก็จะได้รู้ราคาคร่าวๆนะครับผม ว่าการ์ดแต่ละใบมันมีความสามารถอะไร ทำอะไรได้ มันแพงเพราะอะไรแบบนี้นะครับผม โอเคครับ ก็ อ่า อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเวลาผมมีวิดีโอใหม่ๆเนี่ยมันจะได้เข้าในฟีดของ YouTube นะครับ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ